นะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในเกม Jetpack Jumpers นะครับ อยู่ในเกม Roblox นั่นเอง ในแมปนี้เราต้องกระโดดให้ไกลที่สุดนะครับ โดยเราจะมีเครื่องช่วยเหลือนั่นคือ Jetpack ในการกระโดดไปให้ไกลที่สุดทะลุขอบฟ้าไปเลย ยิ่งกระโดดไกลแล้วก็จะยิ่งได้ตังค์นะครับ เดี๋ยวผมจะกระโดดให้ดูก่อนนะครับ นี่ไง นี่ไง โอ้ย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 ชนก้อนหิน โอ้ย ได้ที่ 340 เมตรนะครับ ได้ตังค์มา 34 บาทนั่นเอง ไปกระโดดกันต่อเลย ไปเลือกกดต่อเลยครับ นี่ผมจะกระโดดไปต่อ ตัวตรงนี้นะเอ้ย เก็บเพชรได้แล้ว เย้ ได้เพชรมา 20 นะครับ แล้วกระโดดไกล 370 โลได้ตังค์มา 37 บาทนะครับ พอเราได้ตังค์แล้วเราก็ต้องเอามาอัปเกรดนะครับ นี่อัปเกรดตรงนี้เลย ใช้ตังค์100 บาทนะครับ เราก็จะเพิ่ม power ได้ 50 เลย เราก็จะกระโดดได้ไกลขึ้นนะครับ ดูกระโดดได้ไกลมากเลย นี่ ได้เท่าไหร่ ได้ 420 เมตรเลย โห ได้ตังค์ตั้ง43 บาทนะ ไปกระโดดต่อเลย เร็วกระโดดต่อ กระโดดไกลๆที่สุดแล้วโอ้เจ็บคองอเข่า นี่ไง นี่ไง โอ้ได้422 เลยนะครับ ไป เราไปเก็บกันต่อเลย นี้ นี่ กระโดดไปไกลกว่าเดิม เก็บเพชรได้ไหม ไม่ได้ โอ้โห เสียดายมาก โอ้ย ได้สีแดงอะไร ไม่ถึงเหรอ อ๋อ ตัง199 บาทแล้ว อัปเกรดได้ไหม ดูก่อน อัปเกรดขั้นต่อไปต้องใช้เงิน 300 บาทเลยนะครับ ลองเก็บตังค์อีกสักหน่อย ใช้เงิน 300 เลยเหรอ ไปเลย นี่เก็บได้อีกแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าเพชรเอามาทำอะไรนะครับ <laughs> นี่อะไรนะ ซื้อ jetpack ใหม่ได้ไหม ยังไม่ได้นะ ต้องอัปเกรดให้ครบก่อน นี้ผมก็ได้อัปเกรดเป็นขั้น 3 เต็ม max แล้ว ผมก็เก็บตังค์ได้ 400 แล้วอีกนิดเดียวผมก็จะสามารถซื้อ jetpack อันใหม่ได้นะครับ แต่ผมไปเล่น กระโดดอีกสักนิดหน่อยนะครับ ไปเลย โอ้โห ไกลมาก นี่ได้สีแดงด้วย โอ้โห สีแดงได้ไปต่อเหรอ สีเขียว สีเขียวก็ได้ไปต่อ หุ้ย โอ้โห มาด่านทะเลทรายเลยอะ มาในแมปทะเลทรายเลย โอ้โห สีแดงคือได้จัมต่อเหรอ โอ้โห ได้ 1,271 เลย วันนี้เราก็ไปซื้อ jetpack อันใหม่ได้แล้วที่นะ นี่ไงราคา450ซื้อเลยโอ้โหสวมใส่นี่แน่สวมใส่แล้ว โอ้ เราก็ โอ้ jetpack อันใหม่นี้เราสามารถกระโดดจัมป์ได้2อันนะครับ จัมป์จากอัน jetpack อันแรกเราสามารถจัมป์ได้แค่ทีเดียวแต่ jetpack อันใหม่เราสามารถจัมป์ได้2ครั้งเลย ดู จะจัมป์2ครั้งยังไงมาดูกันนะครับ กระโดดทีหนึ่งทีกระโดด2ที โอ้ดึงด้านทะเลทรายเลยนะ สีเขียวถึงไหม ถึงสีเขียวได้ไปต่ออีกหน่อยนึงโอ้ย โอ้โห ถึงด้านทะเลทรายแล้ว ได้ตั้ง 1,915 แน่ได้ตัง100โอ้ แล้วเราสามารถอัปเกรด อันใหม่ได้ไหมอ่ะ โอ้ โหเราก็สามารถอัปเกรดอัน jetpack อันที่2ได้ด้วยเราต้องใช้เงิน520เลย งั้นผมขอเวลาไปฟาร์มแป๊บนึงนะครับ แล้วก็มารอดูกันเลยว่าผมจะไปได้ไกลขนาดไหนเอาละครับหลังจากพี่ฟาร์มมาสักพักพี่ได้ไปได้ไกลมากขึ้นนะครับตอนนี้พี่ก็สามารถซื้อ jetpack สีฟ้าได้แล้ว นี่แน่ซื้อเลยสวมใส่ โอ้ตอนนี้พี่ก็สามารถกระโดดได้4ครั้งแล้วนะครับ ดูกันจะไกลแค่ไหนกัน ไปเลยไปเลย jetpack ไปเลย jetpack ลูกพ่อ โอ้จะถึงด่านลาวาอยู่แล้วไม่ถึงโอ้กระโดดอีกทีนึง โอ้ติดพีระมิดนะครับ อะไรไม่เป็นไร เทคนิคก็คือมองให้สูงเอาไว้แล้วกระโดดให้ไกลที่สุด นี่ นี่แน่ โอ้ติดพีระมิดอีกแล้ว พีระมิดให้ได้ พีระมิดหลบให้ได้ หลบพีระมิดให้ได้โอ้โหไปไกลถึงด่านลาวาแล้วตกลาวาไหมกระเด้งกลับมาด่านทะเลทรายก็โอ้โห เสียดายอ่ะจะถึงด่านลาวาแล้ว เอาละตรงนี้แหละสวยงาม ตรงนี้แหละสวยงามตรงนี้แหละสวยงาม ตรงนี้แหละสวย ตรงนี้แหละสวยพูดถึงทะลุด่านลาวาไปแล้วอย่าบอกว่าตกลาวาโอ้ย โอ้ยจมน้ำลาวาตายไปเลยโอ้ 3,470เลยนะครับ ไปต่อเลย ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปกันต่อได้ ไปอีก ทะลุกันไปเลย โอ้โหตกลาวาอีกแล้วโอ้โห อ๋อนี่ก็ถึงด่านลาวานะครับ เดี๋ยวพี่จะไปอัปเกรด jetpack ของพี่ก่อนนะครับ นี่แรงขึ้น โอ้ ยิ่งอัปเกรดยิ่งแพงเรื่อยๆ โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตก เอาละครับ ตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพี่ขอไปลาไปฟาร์มสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จะบินทะลุขอบฟ้าไปเลย ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้